สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอา 9 ชุดพิเศษพารวย 9 ชุดพิเศษพารวย บน และก็ล่างมาให้ท่านผู้ชมพิจารณา เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ 9 ชุดของแดงองครักษ์ เด่น2นะคะ เด่น2และก็9เด่น2และก็9 21 23 25 27มา9ก็มี91 93 95 97และก็90 2กับ9เด่นมากนะคะ เด่นมากที่สุด แดงองครักษ์2กับ9เด่นมากที่สุดนะคะ ชุด9ตัว พิเศษ9ชุดพิเศษนะคะ มาดูเลขเด่นที่ตรงกันกับ9ชุด พิเศษ บนนะคะ อาจารย์แอดแชมป์ ปักหลัก เด่น2กับ9ฟันธงที่เลข9นะคะ ชุดเดียว49แชมป์ปักหลักล่าง24 57เด่น29เช่นกันนะคะแอดก็วงไว้แล้วเนาะ เลข29ถ้ำฤาษีเด่น2รอง9นะคะถ้ำฤาษี เด่น2รอง9นี้เอา9ชุดพิเศษ มาให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ อันนี้ก็เด่น2รอง9เช่นกัน ถ้ำฤาษีนะคะ อันนี้ชุด ปลาไหล ปลาไหลเอ็น2เช่นกันนะคะ2มี21 24 28อันนี้เขาเด่น26เหมือนกับ10เซียนเนาะ อันนี้29อันนี้2แล้วก็6นะคะ นี่2แล้วก็6 ประทับทรง29นะคะ ประทับทรง29อันนี้เป็นเลขชุดพิเศษนะคะ ชุดพิเศษ9ตัว9ชุดพารวย มักจะเข้าเสมอนะคะ เลข เจ๊แดงองครักษ์พิเศษงวดวันที่16กันยายน มี9ตัวก็คือ21 23 25 27 91 93 95 97 90มาดูเลขท้ายนะคะ เลขท้าย ชุดแดงองครักษ์นั้นเด่น2นะคะ เด่น2แต่ว่ารูปหน้าปกของ10เซียนนั้นก็เด่น2เช่นกันนะคะ อันนี้เอามาให้ท่านผู้ชมชมเนาะว่าเลข2มาแรง มาแรงจริงๆไม่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เนาะ2มาแรง มาดูชุดพิเศษล่างนะคะ ของติ๊กฮีโร่นะคะ ชุด9ตัวพารวย9ตัวล่างพารวย มีตัวอะไรบ้างเรามาชมกันเลยจ้า9ตัวล่างพารวยนะคะ เด่น8นะคะ เด่น8เด่น7นะคะ เด่น8เด่น7ชุด9ตัวพารวย เด่น8เด่น7เป็น9ตัวล่างนะคะ9ตัวล่าง เด่น8เด่น7 80 81 82 70 71 72 60 61 62แต่ว่า10เซียนนั้นเข้ามา26เนาะ10เซียนเข้ามา26งวดวันที่16กันยายน10เซียนเข้ามา26แต่ว่าชุด9ชุดพารวย9ชุดพารวยเข้าเด่น8กับ7นะคะ แต่ว่าเขามี6226เนาะเด่น2เหมือนกับ10เซียน แต่คิดว่าคงจะขึ้นบนนะคะ2662เนาะมาแรง มาแรงจริงๆเลขงวดนี้ เลข2มาแรง มังกรไฟ มังกรไฟก็2มาแรงเช่นกัน2มาแรง แต่ว่าเป็น2บนเนาะ โดยเฉพาะเลข24นะคะ24มังกรไฟ2มาแรง นี่2มาแรงจริงๆนะคะ ชุด9ตัวพารวย นี่ค่ะ บอกเลขล่างนะคะ บอกเลขล่าง แต่ว่าบนนะคะบนหลายสำนักนะคะที่มา4เนาะ มา4ก็เลยเอาใบแทรกที่เด่น4มาให้ชมนะคะ4664นะคะ อันนี้เป็นใบแทรก เลขนำโชคนะคะ บนเด่น4ล่างเด่น2เนาะในหนังสือเนาะแต่ว่าชุด9ตัวพารวยนั้น เด่น7เด่น8นะคะเด่น6เด่น4บนนะคะ เด่น6เด่น4บน ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามอันนี้ก็เอาเลขเด่นมาให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ เลขเด่นบนล่างงวดประจำวันที่16กันยายน2567เนาะเอามาให้ท่านพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล บนเด่น4นะคะเด่น4เด่น6หรือ26ส่วนเลขท้ายนั้นเด่น2นะคะ เด่น2ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่าน กดไลค์แล้วก็กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะสวัสดีค่ะ